บ้าหรือเปล่าน้องเขาลืมเอาไว้
ไม่ใช่พี่
พี่มาได้ไงนี่ได้ไงอ่ะ
พี่ขอโทษนะน้องโห
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างงี้ไม่จริงเว้ย
เฮ้ยพี่หยุดก่อนพี่
ไม่ใช่พี่ขอโทษ
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ย
ของน้องมาได้ไงฮะหยิบของน้องมาได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่พี่เนี่ยพี่ไปโหเมื่อกี้ของป้าตาเขาค่ะ
โอ้ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ไปคุยกับน้องกันพี่
พี่ไม่หยิบมาพี่วิ่งมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
ได้
มา
พี่ไปคุยได้อยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้พี่ลืมมา
โอ้
เดินมาเนี่ยผมเห็นวิ่งออกมาเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้วิ่งเลย โห
เฮ้ย
พี่ไปบอกให้เลย
ไม่เมื่อกี้พี่กำลังไปไหนพี่
อะไรนะ
เมื่อกี้พี่กำลังจะไป
มันเอาของไอ้น้อยคนเอาไปไง
ใคร
มันเอาโทรศัพท์พี่ไป ที่หัวผู้ปกครอง
ใครเอาไปเว้ย
มันอยู่กับเนี่ยเมื่อกี้มันเอาไปเมื่อกี้พี่ เนี่ยไม่เชื่อมันหรอกถามน้องได้เลยลูก มันเดินไวมากแต่พี่ก็ไม่เห็นนะเนี่ย เจอเขาไหมอ่ะเอาของน้องเข้ามาหรือเปล่าด้วย
เดี๋ยวพี่เดินเข้าไปข้างในก่อนพี่
จ้ะ เดี๋ยวพี่เก็บร้านแป๊บนึงได้ไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่ พี่ต้องไปข้างในพี่
เนี่ยลงไปนี่ก็ได้หนู
ไปข้างหน้าดีกว่าพี่ เดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในก่อนพี่ มานี่พี่ น้องเขานั่งอยู่นี่ พี่ลองไปคุยกับน้องเขาก่อน
อะไรลูก หนูเมื่อกี้น้ายืมโทรหาป้าตานะลูก เมื่อกี้น้ายืมโทรหาป้าตานะลูกโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ก็น้องรู้จักพี่เขาไหม
เนี่ย ป้าตาลูก
นั่นไง น้องเขาไม่รู้จักพี่เขาจะรู้จักป้าตาได้ไง
เมื่อกี้ผมเห็นพี่หยิบไปแล้ววิ่งไปไงพูดถึงอ่ะ
พี่ยอมรับเถอะพี่
ป้าตาไอ้เรียกมาคุยก่อนดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่
ไม่ต้องพี่เดี๋ยว
ไม่ต้อง
พ่อแม่น้อง น้องเด็กเขาอยู่ที่นี่
อ๋อ
ไอ้ฟ้องรู้จักพ่อแม่เขาปะ
อยู่ตรงนี้จ้ะ ขายของ
พี่ขายที่นี่หรือเปล่า
พี่ไม่ได้ขายจ้ะ
พี่ไปเก็บร้านที่ไหนอ่ะ ก็เมื่อกี้ผมเห็นพี่หยิบแล้วพี่วิ่งไปเลยผมก็วิ่งตามเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงพี่บอกว่าครับพี่ยืมน้องหยิบโทรศัพท์พี่ไปใช่ไหม
น้ายืมหนูโทรใช่ไหมลูก
น้องได้หยิบไหม
ยืมหลานโทรน้องเขาโทรแล้วก็พี่เมื่อกี้อ่ะน้าจะเอาโทรศัพท์เมื่อกี้กะว่าจะวิ่งตามไปดูอีกคนนึงอ่ะ
ไม่ใช่พี่
พี่บอกน้องเขาโทรศัพท์ไปถูกไหม
ยืมของน้องเขาโทรไปเมื่อกี้
แล้วโทรศัพท์ที่เขาน้องเอาไปล่ะ
ก็ของพี่ยืมน้องเขาโทรใช่ไหมลูก
ไม่ใช่พี่ยืมน้องเขาโทรแต่ว่า
พี่ยืมน้องเขาโทร
พี่บอกว่าโทรน้องเอาโทรศัพท์พี่ไป
พี่ขอยืมไม่ใช่
น้องเขาเอาโทรศัพท์พี่ไปพี่บอกผมเลย เนี่ยคลิปมีหลักฐานอยู่เดี๋ยวค่อยดูก็ได้
พี่ยอมรับไหมพี่
พี่ยอมรับก็ได้ว่าพี่เอาน้องเขา
พี่ตั้งใจไหม
พี่ขอโทษนะคะลูก
เดี๋ยวรอพ่อแม่น้องเข้ามาก่อนดีกว่า ตอนแรกผมก็คิดว่าพี่รู้จักน้องเขาพี่จะยืมอ่ะ ผมเอะใจพอดีไง รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอ
ครับ
ยามไม่อยู่สักคนเลย
อะไร
นี่
พี่เขาหยิบโทรศัพท์ไปพี่คุยกันดี
พี่
ยามไม่มีเลย
ยัง
ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ขโมยไง
ฮะ
ขโมยดิ ต้องถามนี่ครับ
เมื่อกี้น้องเขาหยิบโทรศัพท์น้องเขาแล้ววิ่งไปบอกว่าหยิบโทรศัพท์
วิ่งหนี
พอดีพี่เขาเห็นพอดีก็เลยวิ่งตามไปทีนี้
ใช่ครับ
ไปโรงพักป่ะ ฮะ
เดี๋ยวก็ทำอีกมั้งเดี๋ยวก็ทำอีกมั้งอย่างเงี้ย
ไม่ต้องมากราบกู
ยามไม่มีสักคนเลย
ไม่ต้องกราบพี่
ตั้งใจหนีด้วย
เรียกรปภมาก่อน
ไม่มีเลยไปตามแล้วเมื่อกี้ไม่มีสักคนเลยครับ
ยังไงก็ต้องแจ้งตำรวจนะครับผมว่า
ไปเรื่อย
รอพอด้วยวะ รอพอ
เมื่อกี้เกือบขึ้นรถหนี
เกือบแล้วเกือบข้ามสะพานไปแล้ว
ขอโทษอะไร
สะพานนู่นน่ะสะพานนู่นน่ะ
วิ่งถึงร้านนี่
หน้าโบเบ้อะ
เอาแล้ววิ่งหนีเลยอ่ะ
หยิบไปปุ๊บวิ่งขึ้นนู่นเลย
กำลังขึ้นรถแล้วพี่
ผมก็วิ่งตามมาอยู่ตะกี้เนี่ยเขาบอกว่า
ใช่
อันนี้เขาบอกว่าเขายืมโทรศัพท์น้องแล้วก็โทรศัพท์น้องอยู่ในนี้แต่พวกผมไม่เชื่อไง
โอ้เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ต้องส่งตำรวจแหละเพราะว่าทำอย่างเงี้ย
พี่ทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ยพี่ ไม่ผมว่าไม่ใช่แล้วดูจากโห เนียนอะ เหมือนผมตอนแรกผมคิดว่ารู้จักน้องเขาผมก็ทำงานอยู่ตรงนี้เขาก็ พูดเสียงดังเหมือนรู้จักให้โทรหาคน ชื่อป้านา แล้วเขาก็เอาโทรศัพท์ของน้องวิ่งไปเลย
ไม่มีเสียงเลยแค่ถือเสียงดังคือเสียงดัง
อ๋อ
ว่ามันไม่มีเสียง
แล้วทำไงเนี่ย
ผมว่าส่งตำรวจพี่เพราะว่า เขาน่าจะเคยทำหลายครั้งนะพี่
แสดงว่าเราอ่ะทำมา เยอะแล้วแหละเยอะทางแล้วเนี่ย ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วแหละ ไม่ต้องประกาศไม่ต้องประกาศ
เผลอๆไปเอาของคนอื่นมาด้วยมั้งเนี่ย
ไม่ได้น้องเขาทำอะไรวะเนี่ย ไปที่ไหนเลยไม่รู้ มีอะไรไป ถ้าน้องเขาไม่วิ่งตามก็ เรียบร้อยแล้ว
ไปยืมของใครอ่ะ
ไม่ยืมเขาก็แย่งกันเลย แย่งยืมแล้วก็วิ่งหนี
ส่งตำรวจดีกว่ามั้ง
ใช่ผมว่าส่งตำรวจดีกว่า
เออเรียกตำรวจมาส่งตำรวจดีกว่า เออไป ตำรวจมาส่งตำรวจมา
เดี๋ยวเรียกรปภมาดีกว่า
พี่แบงค์หายไปตอนไหนบ้างวะ ถ้าเกิดวิ่งไป ทันไหมวะ
นี่ไงน้องสองคนเขาช่วย ไม่งั้นเราเรียบร้อยแล้ว ให้เขายืม14-15ได้ไงเลย
ถือว่าเดินมาตรงนี้ทำไมร้านแม่
ตรงโน้นอ่ะตรงโน้นนึงร้านปิดหมดแล้วด้วย ไม่รู้หรอกฟ้อง
ตามไปด้วยกันก่อน ไป ด้วยกันก่อน
ฝากด้วยพี่
ทางตีกันแต่
ฟังเหรอ
ฟังแล้ว
อ๋อ
เอา ไม่ต้องไปหรอก